ตรงนี้แหละ คนเดินเยอะใกล้ตลาด ทำเลดีว่ะ ขอเศษทานหน่อยครับ ให้ทานกับคนคนคนแก่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
แหม ขอทานรุ่นเก่าเนี่ยเก่งเรื่องหาที่ทำเลทองจังเลยนะ
เฮ้ย ที่นี่ข้าจองแล้ว เอ็งไปหาที่อื่นไป ตรงนี้ ขุมทรัพย์ของข้า เอ็งอย่ามาแย่ง
ใครมาก่อนน่ะก็ใช่ว่าจะครองได้ตลอดไปนะลุง โลกเนี้ยมันหมุนไปข้างหน้า ช่วยคนจนหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ ช่วยทำบุญทำทานหน่อยครับผม
ขอเงินให้ลุงซื้อข้าวกินหน่อยครับ
ใครจะฟังเพลงอะไรขอมาได้นะครับผมผมจะเปิดคอคอให้ฟังขอแค่สิทธิ์น้ำใจเป็นแค่เศษเหรียญก็พอครับ นี่ลุงโป้งเหน่งสมัยเนี้ยเขาไม่มาบีบน้ำตาขอทานกันแล้วเดี๋ยวเนี้ยเขาไลฟ์สดแล้วให้คนส่งใจให้แล้ว อิจฉาดิ สวัสดีครับช่วยหมาแมวจรจัดตัวนี้หน่อยนะครับ ขอให้ได้คนหลายใจกลับไปนะครับผม งงอะเด้ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับอ๋อให้แอปทีนึง ได้ครับให้สองทีเลย แล้วก็ขอรับน้ำใจซื้อข้าวเที่ยงให้น้องนิวหน่อยนะครับ โอ้ย โอ้ยลุงทำอะไรเนี่ยผมเจ็บนะเป็นผู้ใหญ่แล้วแกล้งเด็กเหรอ โอ้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเด็กสมัยนี้
โอ้ยลุงบอกกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องมาทำร้ายกันเลยโอ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วรังแกเด็กไม่น่ารักเลยนะ โอ้ โอ้เจ็บนะเนี่ยคิดโอ้ยโอ้ยอีกแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ แกล้งเจ็บเหรอแกล้งเจ็บเหรอฮะแกล้งเจ็บเหรอฮะฮะแกล้งเจ็บเหรอแกล้งเจ็บเหรอ
นี่เขาทะเลาะกันจริงหรือว่าแค่เล่นกันเฉยๆอะ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยครับลุงเขาทำร้ายเด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้จัก ห้าจี เขารู้จักแต่ห้าบาทสิบบาท
ข้าได้ห้าเหรียญก็พอใจแล้วเอ็งเก็บ ห้าจี ของเอ็งไปเถอะ
สงสัยจัดทอล์กโชว์ฉบับคนขอทาน
โอ้ย
เอาโชว์สนุกดี แบ่งกันแบ่งกัน
ครับ <laughs> ได้ตังค์เฉย
แหม สนุกกันใหญ่เลยนะ
อุ้ยพ่อมา
วิ่งไม่เกรงใจไม้เท้าเลยนะลุง
ลุง ลุง แหมพอตำรวจมาในวิ่งไม่ใช้ไม้เท้าเลยนะลุง
ก็ไม่ต่างกันหรอก เก็บโทรศัพท์ปิดไลฟ์วิ่งเท้าแทบแตกเลยนะ
โอ้ไม่ใช่สิผมมีสองขานี่ไม่ได้มีสามขาเหมือนลุงอ่ะ
อ่ะ มันก็เครื่องมือหากินของข้าแล้วรู้ป่ะไม้เท้าเนี่ยข้าหาเงินได้เท่าไหร่
<coughs> โอเค ได้เวลาของ professional แล้ว ทำเลนี้แหละเด็ด ฉันจอง พวกพี่อ่ะไม่เหมาะกับเส้นทางนี้หรอกไปหางานสุจริตทำเถอะตรงเนี้ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ professional เขาทำ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ ดูสิตัวก็ผอมผอมไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ป้าให้ไว้กินข้าวนะลูก
ขอบคุณมากครับป้า
โอ้โหมันมาแป๊บเดียวได้ตั้งสี่สิบเลยเว้ย
ไปเรียนการแสดงกับใครมาวะ
อ่ะหนูป้าให้
ขอบคุณครับป้า
กินเยอะๆนะสองคนนั้นน่ะเขาหาได้เขาไม่แบ่งเรากินเลยใช่ไหม
อ้าว ไส้กิ่วแล้วฝั่งเนี้ย
ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ค่อยมีเงินซื้อของดีๆกินหรอก
โถน่าสงสารจริงเลยอ่ะ ป้าให้ตังค์นะ แล้วอย่าให้สองคนนั้นขโมยนะ โตโตกันแล้วนี่จะแย่งเด็กมันอีก
อ่ะ พวกพี่เอาไปกินนะของพวกเนี้ยผมกินเบื่อแล้ว เอาไปสิ ไว้ ผมกลับก่อนนะ
เอ็งมีที่อยู่ด้วยเหรอ
แน่นอนก็ต้องมีสิลุง วันนี้ได้ตามยอดแล้ว กลับบ้านดีกว่า สู้ๆนะสองคนอ่ะ <laughs> ครบยอด
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ขอทานระดับตำนานมันได้มาแย่งที่เราแล้ว แกจะสงบศึกกับฉัน เพื่อดับไอ้ตำนาน หรือว่าจะสู้ทั้งฉันทั้งมัน
ได้ เอาวะ ร่วมมือกับคนแก่ยังไงก็ไม่โดนหลอกง่ายๆหรอก เดี๋ยวแกได้เป็นแค่ตำนานแน่ ไอ้เตี้ย เอา
โดนแน่ ไอ้ไส้กรอก
ไอ้สองคนนั้นมันยอมแพ้ไปง่ายๆเลยเหรอวะ ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
คุณหนู เลิกเล่นได้แล้วครับ
ท่านประธานสั่งให้คุณหนูกลับบ้านด่วนครับ
ฮะ พวก พวกแกเป็นอะไรเนี่ย
เชิญครับคุณหนู
ลุง ไปคอยดูต้นทางหน่อยเดี๋ยวผมจะคุ้มกันคุณหนูเอง
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะเว้ย แกจะพาฉันไปไหนวะเนี่ยปล่อย
โอ้โห นี่ลูกท่านประธานบริษัทปลอมตัวเองเลยเหรอวะเนี่ย เกือบเสียเงินให้คนรวยละ
อะไรเนี่ยปล่อยฉันไม่ไปไปไหน อะไรวะเนี่ย คุณหนูอะไรวะ
มีอะไรกันเหรอ
ป้ามาก็ดีเลยป้าเห็นขอทานตัวเล็กๆที่น่าสงสารปะจริงๆแล้วมันเป็นคนรวยมันแกล้งจนหลอกชาวบ้านนะดิ
โห ฉันเสียเงินให้มันตั้งเยอะ แบบนี้ต้องไปบอกต่อ ชาวบ้านจะได้ไม่โดนหลอกอีก
อะไรของเขาวะ
เฮ้ย แผนแกโคตรเด็ดเลยว่ะ ทำซะมันไม่มีที่ยืนในวงการเลย <laughs>
มันก็ต้องแบบนั้นแหละลุงมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทับที่พวกเราอีก เราน่าจะเป็นคู่หูดูโอกันนะลุงเนาะจะได้ไม่มีใครมาแย่งที่ทำเลทองเราอีก
ฉันว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะฉันไม่ทันสมัย ส่วนแก acting ไม่เหมือนขอทาน
อ้าวแล้วผมเป็นยังไง
เหมือนอันธพาลขอทานมากกว่า แล้วใครจะสงสารล่ะ
งั้นเอาอย่างงี้ ลุงสอนผมทำตัวน่าสงสารเดี๋ยวผมจะสอนลุงไลฟ์สดเองโอเคไหม
จะไปยากอะไร เวลาแกขอทานเนี่ยให้ทำหน้าแบบนี้
โอ๊ยอะไรเนี่ยลุง
ถ้าน้ำตาไม่ไหลอ่ะก็หยิกตัวเองเอา
โอ้ย โคตรเทพ นี่ผมบ้างอันดับแรกอะ ลุงไปเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ก่อน ผมถึงจะสอนได้ ขอถ่ายเก็บลุงไว้หน่อย ยิ้มสิ เออ เหมือนลิงเลยลุง
เศษตังในมืออย่าถือไว้นานทำบุญทำทานจะได้ฝันเดฮีฮี
เศษตังของท่านคืองานของพี่ไม่ต้องมากมีแค่หยอดให้พี่หนึ่งทีพี่ก็ happy
ฮีฮี
พวกเราดูโอคู่หูขอทานขอข้าวคนละจานได้ไหมจ๊ะหิวแล้ว ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยอด
อ่ะลุง เอาเหรียญไปเดี๋ยวผมเอาแบงค์เอง
เฮ้ยอย่าตลกคนละครึ่งเด้
ก็เอาเหรียญไปไงมันก็เหมือนกัน
โอ้ย
เหรียญก็เยอะเหมือนกันเหรียญเยอะกว่าแบงค์
ฉันนะ
เอาเหรียญเยอะกว่าแบงค์อีก
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ตกลงเป็นขอทานหรือคณะตลกประจำย่านเนี่ย
ก็ลุงเขามาแย่งเงินผมอ่ะ
ใครแย่งแกร้องมาด้วยกันก็แบ่งคนละครึ่งเด้
งั้นลองไปนั่งแบ่งเงินกันที่โรงพักไหมล่ะ
เฮ้ย โอ๊ย
การขอทานผิดกฎหมายหยุดให้เงินขอทานพบเห็นผู้ทำการขอทานโทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ผู้แสวงหาผลประโยชน์จากผู้กระทำการขอทานต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การตลาดจะดีแค่ไหนแต่ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษนะจ๊ะ
เกม ไม่ไปได้ไหมครับโอ้ยไม่มีแรงเดิน